สบายดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนเด้อจ้ามื้อนี้สาวลาวสิมาเบิงมารีวิวเออเขาเรียกอะไรอะทุเรียนนะจ๊ะครั้งแรกของปีนะคะ ปีนี้คือเพิ่งจะได้เก็บทุเรียนมานะคะพ่อบ้านเพิ่นปอกแล้วเรียบร้อยแล้วจ้า มาเด้อมาเด้อพยากกะมาเด้อจ้าเด้ออยู่ที่จังหวัดระยองฮ่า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 เป็นตาแสบอยู่ว่าฟูใหญ่ๆนี่ก้านยาวนะคะ พี่น้องเขาเรียกว่าก้านยาวไม่รู้อะไรอ่ะอ๋อแมงวีเนาะแมงวีก็อยากกินทุเรียนโอเคโอเคคลิปสั้นๆจ้ะพี่น้อง อันนี้สามจ้ะอันนี้สองลูกเองนะคะ นี่ลูกนี่ใหญ่มาก ได้กี่กี่ฟูสองสามสี่ห้าอุ้ยนี่ใหญ่สุด อันนี้ได้สามแต่อันนี้สาวลาวชิมแล้วอันนี้อร่อยสุดจ้ะอันนี้โบจักอันนี้ค่ะเพราะว่าสาวลาวยังไม่ทันได้ชิม อันนี้ชิมไปนิดนึง โอเคจ้าพ่อแม่พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนเลยจ้ะเด้อผู้ใดที่เข้ามาเบิงคลิปสาวลาวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวลาวพาเฮ็ดพาแซ่บเด้อจ้ามื้อนี้สาวลาวก็ลาพี่ลาน้องทุกผู้ทุกคนก่อนเด้อจ้าสบายดี สวัสดีจ้า